สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอิฟเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้บุคคลสำคัญค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูอิฟจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง ครูใหญ่หรือว่าผอ.พบหนูนั่นเองค่ะ ผอ.ก็ย่อมาจากผู้อำนวยการนั่นเองค่ะ คุณครูอิฟก็เลยจะพาเด็กๆมารู้จักกับผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานั่นเอง ผู้อำนวยการโรงเรียนเลิศปัญญามีชื่อว่านางสุภาพรอมฤตนั่นเองค่ะเด็กๆ หรือคุณครูหน่อยนั่นเองค่ะ บางคนบอกว่าหนูรู้จักแล้ว ถ้าเด็กๆรู้จักแล้ว เด็กๆต้องทำยังไงคะ เด็กๆต้องกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะใช่ไหมคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนของเราก็คือคุณครูหน่อยนะคะ คุณครูหน่อยมีหน้าที่ทำอะไรนะ เด็กๆทราบไหมคะ คุณครูหน่อยก็มีหน้าที่ดูแลบุคลากรทุกๆท่านเลย ตั้งแต่คุณครูทุกคนและก็เด็กๆทุกคนเลยใช่ไหมคะ ดูแลทุกคนในโรงเรียนเลิศปัญญาบ้านหลังใหญ่ของเราแห่งนี้ใช่ไหมคะเด็กๆทุกๆเรื่องเลยคุณครูหน่อยก็ดูแลอยู่ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะดูแลเด็กๆทุกๆคนเลยถ้าสมมติว่าเด็กๆป่วยไม่สบาย คุณครูหน่อย ก็มีหน้าที่ดูแลเด็กๆเหมือนเช่นแม่คนหนึ่งของเรานั่นเองค่ะเด็กๆบ้านหลังใหญ่ของเราที่มีชื่อว่าเลิศปัญญา ก็จะมีคุณครูหน่อยที่เป็นแม่คอยดูแลเด็กๆใช่ไหมคะ ดูแลความ เจ็บป่วย ความเรียบร้อยของโรงเรียนของเราทุกอย่างเลยใช่ไหมคะเด็กๆถ้าเด็กๆเจ็บป่วยมากคุณครูหน่อยก็คอยดูแลเด็กๆอยู่นั่นเองค่ะก่อนที่จะ ส่งให้เด็กๆกลับไปถึงมือผู้ปกครองคุณครูหน่อยก็ช่วยดูแลเด็กๆทุกคนเลยใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จัก ผู้อำนวยการโรงเรียนของเราแล้ว ชื่ออะไรคะคุณครูหน่อยนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ นี่ก็คือ คุณครูหน่อยทำอะไรนะ เปิดงานกีฬาสีนั่นเองค่ะคุณครูหน่อยก็กล่าวคำเปิด กีฬาสีของเราเอ๊ะปีนี้เราจะมีกิจกรรมไหมนะ ก็ยังไม่ทราบเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะว่าโควิดก็ระบาดอยู่เห็นไหมคะ อันนี้เรารู้จักแล้วผู้อำนวยการโรงเรียนของเราชื่อว่านางสุภาพรอมฤตหรือว่าคุณครูหน่อยนั่นเองค่ะเด็กๆบุคคลสำคัญในวันนี้ที่คุณครูอิฟมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักรู้จักแล้วใช่ไหมคะ ถ้ารู้จักแล้วเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยของเรา เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาไทย เด็กๆเปิดไปที่หน้า หน้าที่ สามสิบเจ็ด มีสามนำเจ็ดใช่ไหมคะ ก็จะเจอแบบนี้ เขาบอกว่าคุณครูของหนู หน้าที่ สามสิบเจ็ด เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตามรอยปะและหัดอ่าน แล้วระบายสีภาพให้สวยงามค่ะเด็กๆ เรามาดูกันเลยนะคะ เด็กๆมาอ่านตามคุณครูเลยค่ะ เขาบอกว่าคออุนอคุณ คอรออูครู ดออูดู ลอเอแล หอนออูหนู คุณครูดูแลหนู ต่อมาค่ะเด็กๆ หอนออูหนู รออะกอรัก คออุนอคุณ คอรออูครู หนูรักคุณครู เด็กๆอ่านตามคุณครูพร้อมกันนะคะ คุณครูดูแลหนู หนูรักคุณครู เห็นไหมคะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆรักคุณครูไหมเอ่ย คุณครูก็รักหนูๆทุกคนเลย เขียนตามรอยปะด้วยนะคะเด็กๆ เขียนตามรอยปะเสร็จแล้ว เราก็มาดูกันเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาระบายสีคุณครูของเราเห็นไหมคะเด็กๆ เด็กๆเห็น คุณครูที่ใส่แว่นไหมคะลูก เอ๊ะเหมือนใครนะ เหมือนผอ.ของเราหรือเปล่า เหมือนคุณครูหน่อยเลยใช่ไหมคะ เป็นผอ.มาคอยดูแลเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆมาถึงโรงเรียนตอนเช้าเห็นไหมคะ ก็จะมีคุณครูคอยรับเด็กๆอยู่ เด็กๆก็วางกระเป๋าเสร็จแล้วก็กล่าวคำทักทายคุณครู สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีคุณครูคอยมารับเด็กๆ เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เหมือนกับเด็กๆเลย ถ้าสมมุติว่าวันไหนคุณครูอิฟ เป็นเวรมีหน้าที่รับเด็กๆ เห็นไหมคะลูก คุณครูอิฟก็จะมารอรับเด็กๆอยู่ข้างล่าง เห็นไหมคะ ก็จะมารับเด็กๆขึ้นห้องเรียนนั่นเอง เห็นไหมคะลูก และเด็กๆเห็นไหมคะ ผู้ชายที่เขากำลังกวาด กวาดใบไม้อยู่ เห็นไหมคะลูก เอ๊ะ เหมือนใครนะ เหมือนลุงอ๋อยเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อ่า ลุงอ๋อยก็คือภารโรงของโรงเรียนนั่นเอง มีหน้าที่ดูแลทำความสะอาดโรงเรียนของเรา เห็นไหมคะ เด็กๆต้องช่วยกันดูแลความสะอาดด้วยนะคะ เพราะว่าภารโรงของเรามีแค่หนึ่งคนเองใช่ไหมคะ เด็กๆเราก็ต้องช่วยกันดูแลความสะอาด โรงเรียนของเราช่วยลุงอ๋อยด้วยนะ ต่อไปค่ะเด็กๆดูค่ะ ผู้หญิงที่กำลังเดินผ่านเด็กๆไปอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ สวมหมวกด้วย แล้วก็สวมผ้ากันเปื้อนด้วยใช่ไหมคะ เอ๊ะ เขาคือใครนะ แม่ครัวนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆแม่ครัวก็มีหน้าที่ทำอาหารกลางวันให้เด็กๆรับประทานตอนที่อยู่โรงเรียนนั่นเองค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ระบายสีสวยงามแล้วเรามาดูกันต่อเลยนะคะ แบบฝึกหัดภาษาไทยก็ได้จบลงไปแล้วค่ะเด็กๆทีนี้เราก็จะมาดูใบงานกันต่อเลยค่ะเรามาทำใบงานกันนะคะเด็กๆวันนี้วิชาภาษาไทย วันที่ อ่าเป็นวันที่หกกันยายนตรงกับวันจันทร์นั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆหยิบใบงานใบนี้แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลพร้อมกับอนุบาลสองทับอะไรเขียนด้วยนะคะลูกวันนี้ใบงานเขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปภาพ ผสมสระกับคำให้ตรงกัน ก่อนที่เราจะมาโยงเส้นคุณครูก็จะพาเด็กๆมาอ่านค่ะว่าแต่ละคำอ่านว่าอย่างไรถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำแรกชอช้าง บวกสระอะชอช้างออกเสียงชอสระอะออกเสียงอะอ่านว่าชออะชะชออะชะอ่านว่าชะนั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปค่ะคำที่สองงองูบวกสระอาอ่านว่า งออางานั่นเองค่ะเด็กๆอีกครั้งนะคะงออางาอ่านว่างานั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปค่ะ ข้อที่สามปอปลาบวกสระอิ สระอิไม่มีขีดสระอิเสียงสั้นนะคะเด็กๆปอปลาบวกสระอิอ่านว่า ปออิปิ ปออิปิอ่านว่าปินั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปข้อที่สี่ค่ะมอม้าบวกสระอีสระอีเสียงยาวนะคะเด็กๆสระอีออกเสียงอี สระอีมีหนึ่งขีดมอม้าบวกสระอีอ่านว่า มออีมี มออีมีอ่านว่ามีนั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปเลยนะคะ ข้อที่ห้า บอใบไม้บวกสระแอ อ่านว่า บอแอเบ บอแอเบสระแอออกเสียงแอนะคะเด็กๆสระแอมีขาสองขาค่ะเด็กๆเห็นไหมคะอ่าอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะบอแอเบ บอแอเบ อ่านว่าแบค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ข้อที่หกแล้วนะคะ กอไก่บวกสระเอ อ่านว่า กอเอเก กอเอเก เด็กๆเห็นไหมคะ สระเอมีแค่หนึ่งขานั่นเองค่ะ สระเอออกเสียงเอนะคะ เด็กๆ อ่านพร้อมกันค่ะ กอเอเก กอเอเก อ่านว่าเกนั่นเองค่ะ เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะอ่านได้แล้วใช่ไหมคะ เรามาเริ่มโยงเส้นกันเลยค่ะ จากข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ชอช้างสระอะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ถ้าเห็นแล้วเด็กๆโยงไปเลยค่ะ ชออะชะ ชออะชะ ข้อที่สองค่ะ งองูบวกสระอาอ่านว่า งออางา งออางา คำที่สามค่ะเด็กๆ ปอปลาบวกสระอีอ่านว่า ปออีปิ ปออีปิ เด็กโยงเส้นเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ มอม้าบวกสระอี อ่านว่า มออีมี มออีมี เด็กๆโยงเส้นแล้วใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ห้าของเรา บอใบไม้บวกสระแอค่ะ เด็กๆ บอแอแบ บอแอแบ เด็กๆโยงเส้นเลยนะคะ คำสุดท้าย อ้าว เด็กๆโยงเองเลยค่ะ กอไก่บวกสระเออ่านว่า กอเอเก กอเอเก อ่า โยงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้ว อ่า ใบงานของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ แต่ละคำอ่านว่าอย่างไรเด็กๆทบทวนด้วยนะคะ อ่า สำหรับการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว ก่อนจะจากกันคุณครูอิฟก็ขอฝากให้เด็กๆสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเด็กๆอย่าลืมนะคะ สวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิดกันค่ะ แล้วหยิบจับอะไรเด็กๆก็ต้องล้างมือบ่อยๆฆ่าเชื้อด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่ก็ได้ใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูอิฟก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ